ยาวเลยเนาะเพราะแบบเดี๋ยวก็ใกล้จะหมดแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งแบบทดสอบไว้ให้เนาะอ่ะนี่ระบบทางเดินปัสสาวะนะคะ ที่จะ ก็จะไม่ค่อยเยอะเนาะไม่เยอะเท่าไหร่เนาะเพราะว่าอวัยวะมันไม่เยอะนะคะที่จะถามเนาะ เหมือนมีถามอวัยวะ ตัวกรวยไตเนาะไม่แน่ใจว่าถามลักษณะหรือเปล่าเนาะว่าลักษณะโครงสร้างใด ในระบบทางเดิน ปัสสาวะเนาะมีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมเป็นกรวยส่ง น้ำปัสสาวะต่างๆพวกนี้เนาะก็คือรับน้ำปัสสาวะ ส่งต่อไปยังท่อไตนะคะอันนี้ก็คือกรวยไต renal pelvis นะคะ มีในส่วนของตัวเนฟรอนนะคะเนฟรอนก็คือหน่วย ที่เล็กที่สุดมีถามปีหนึ่งว่าหน่วยที่เล็กที่สุดนะคะ หน่วยที่เล็กที่สุดในไต ที่สุด ในไตคืออะไรก็คือเนฟรอนนั่นเองนะคะ ทำหน้าที่อะไรก็คือกรองน้ำปัสสาวะเนาะ โดยที่ตัวที่กรองก็คือโกลเมอรูลัสตัวนี้นะคะอันนี้ก็จะทำหน้าที่กรองน้ำปัสสาวะ แล้วก็ถามลักษณะของมันอะไรที่เป็น หลอดเลือดฝอยที่ขดอยู่เนาะในเนฟรอนนะคะก็จะถามสองตัวนี้ ก็คือโกลเมอรูลัสอันอื่นไม่ค่อยถามเนาะไม่ถามเลย ค่ะ กับมี กระเพาะปัสสาวะนะคะอวัยวะกระเพาะปัสสาวะอันนี้จะถามว่า อะไรที่ทำหน้าที่ในการรับน้ำมาจากท่อไตหรือว่า รองรับน้ำปัสสาวะรองรับน้ำ ปัสสาวะ ค่ะ ก็คือ urinary bladder นะคะ เยื่อบุผิวที่จะถามเนาะก็คือไม่รู้ว่าอยู่ในเนื้อเยื่อบุผิวหรืออยู่ในนี้นะคะเป็น transitional นะคะ แล้วก็ เหมือนมีปีหนึ่งถามปริมาณนะคะว่าแบบจุได้ประมาณเท่าไหร่ถึงจะเริ่มรู้สึกมีอาการปวดปัสสาวะปวดฉี่เกิดขึ้นนะคะ กับตัวน้ำปัสสาวะที่จะถามก็คือ อะไรที่พบได้เนาะในน้ำปัสสาวะนะคะโดยที่แบบไม่ได้ผิดปกติหรือว่าถามเรื่องฮอร์โมนเนาะฮอร์โมนนี้จะพบ ได้ ใน คนท้องหรืออะไรที่ตรวจเจอฮอร์โมนใดที่ตรวจเจอในน้ำปัสสาวะอะไรต่างๆเนาะอันนี้นะคะก็คือพบได้ในคนท้อง เนาะมี ท่อไตนะคะถาม อันนี้ก็คือรับเป็นส่วนที่รับน้ำปัสสาวะมาจากที่ใดไปยังที่ใด แล้วก็ ท่อใดที่รับน้ำปัสสาวะมาจากกระเพาะปัสสาวะนะคะก็เป็น ท่อปัสสาวะนั่นเอง ก็จะ อันนี้ก็จะสั้นๆไม่มีอะไร นะก็จะนิดเดียวนะระบบทางเดินปัสสาวะทีนี้จะมาระบบสืบพันธุ์นะคะระบบสืบพันธุ์ ที่จะถามบ่อยๆยังไม่เจอแล้วก็จะถาม เพนิส อาจจะถามว่าเทียบเท่าได้กับอะไรนะคะอันนี้ถามบ่อย เนาะแต่อันนี้ไปใส่ใน clitoris เนาะถามบ่อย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 นะคะ ถาม scrotum อาจจะถามว่าอะไรเป็นแบบถุงหุ้มนะคะอัณฑะ อันนี้จะถามหน้าที่นะคะว่าอะไรทำหน้าที่ในการสร้างอสุจินะคะตำแหน่งไหนเนาะก็คือตัว testis นะคะ ตัวนี้ก็ออกบ่อยเนาะถามท่อพักอสุจิก็คืออสุจิ ที่สร้างเสร็จแล้วนะคะจาก testis ก็มาพักอยู่ที่ epididymis เนาะก่อน เพื่อให้เจริญเต็มที่ก่อนออกสู่โลกภายนอกนะคะ อันนี้เป็นตำแหน่งที่ใช้ในการทำหมันนะคะทำหมันชาย นะคะ เมื่อก่อนออกบ่อยหลังๆไม่ค่อยออกน่าจะแบบ เริ่ม เบื่อแล้ว มาออก epididymis แทนเมื่อก่อนไม่ค่อยออก นะคะ กับอันนี้ Cowper gland นะคะ อันนี้ก็จะเทียบได้เท่ากับ Bartholin gland ในผู้หญิงเนาะขอบต่อมขับน้ำเมือกนั่นเองนะคะ อันอื่นไม่ค่อยออก นะคะเนี่ยอันนี้ clitoris เนาะกับ penis เมื่อกี้นะเหมือนกันเนาะที่จะเทียบกับ penis ในเพศชายออกบ่อย มากนะคะว่าแบบมันเทียบได้กับอะไรทำไมถึงแบบเทียบกันเพราะว่ามันมีเนื้อเยื่อที่ช่วยในการแข็งตัวเหมือนกันเนาะแต่ว่าของผู้ชายเนื้อเยื่อมันเป็นแท่งมันเลยเห็นลักษณะการแข็งตัวแบบชูขึ้นส่วน clitoris เนาะเนื้อเยื่อมันจะเป็นแบบเทาะเป็นแท่งสั้นๆเนาะมันเลยแบบไม่ได้ชูขึ้นนะคะแต่ว่ามันเป็นเนื้อเยื่อชนิดเดียวกันนะคะ มีความไวต่อความรู้สึกทางเพศเหมือนกันเนาะเขาเลยเทียบได้เหมือนกันนะออกบ่อยนะคะตัวนี้ แล้วก็ในตัว Bartholin gland เนาะกับ Cowper gland ในเพศชายนะคะก็คือเทียบ ได้เหมือนกันเนาะก็คือจะทำหน้าที่ในการขับน้ำเมือกก่อน ออกมาก่อนที่มีการร่วมเพศเนาะเมื่อมีความรู้สึกทางเพศนะคะก็จะขับน้ำหล่อลื่นออกมา กับมีถามวาไจน่านะคะตัววาไจน่าก็คือถาม ตำแหน่งใดที่เป็นทางผ่านเนาะเมื่อมีการร่วมเพศหรือว่าเป็นทางผ่านของทารกในครรภ์ที่คลอดออกมานะคะหรือว่าเป็นทางผ่านของประจำเดือนเนาะ แต่ละปีก็ออกไม่ซ้ำกัน นะกับ ตำแหน่งของมดลูกนะคะ uterus ก็คือมดลูกก็คือตำแหน่งใดที่เป็นที่ฝังตัวของทารกนะคะ ก็คือที่มดลูกนะคะ แต่ว่าถ้าบางทีเขาจะถามละเอียดลึกลงไปก็คือมาถามอันนี้ออกบ่อยมาก ก็คือ ถามชั้นนะคะ ในมดลูกนะคะ ในมดลูกจะมีผนังอยู่3ชั้นเนาะก็คือชั้นนอก อันนี้ชั้นนอกสุด ชั้นกล้ามเนื้อ แล้วก็ชั้นในสุด endometrium นะคะ ชั้นที่อยู่ ภายในตัวโพรงมดลูกนะคะ อันนี้ก็ จะถามว่าหลุดลอกออกมาเป็นประจำเดือน นะคะ กับอีกอันนึง ถามว่าทารกฝังตัวเนาะที่ชั้นไหนก็คือที่ชั้นนี้เหมือนกันเนาะ endometrium นะคะ อันนี้เนาะหรือถามชั้นอะไรที่อยู่ข้างในสุดอ๋ออันนี้ถามได้ทั้ง3อันเลยเนาะฝังตัวทารก ถ้าทารกไม่มาเนาะไข่ก็คือไข่ไม่มานะคะประจำหลุดเป็นประจำเดือนนะคะ แล้วก็อยู่ข้างในสุดก็คือ endometrium นะคะ endometrium เนาะออกบ่อยเนาะ มาบ่อยมาก แล้วก็ปีกมดลูกนะคะปีกมดลูกหรือว่าท่อนำไข่นะคะ มี ใช้ศัพท์ได้หลายคำเนาะแล้วแต่เขาจะออกก็จะมี fallopian tube oviduct uterine tube นะคะ อันนี้ก็คือถามว่าตำแหน่งใดที่ไข่มาผสมกับอสุจิ เนาะเกิดการปฏิสนธินะคะ ก็คือไข่บวกอสุจิเนาะมาเจอกันที่ส่วนใดเนาะก็คือที่ท่อน้ำไข่ แต่ว่าถ้าเกิดเขาจะถามละเอียดลึกลงไปอีกก็คือเป็นส่วนของท่อน้ำไข่ก็คือเป็นส่วนของ ampulla นะคะ อันนี้ออกตอนปี 59เนาะว่าเป็นส่วนไหนเนาะแต่ปีอื่นๆจะถามไม่ลงลึกถึงส่วนเนาะจะลงแค่ว่าแบบเป็นที่ตำแหน่งไหนนะคะ แล้วเกิดการปฏิสนธิก็คือที่ปีกมดลูกนะคะ ถัดมานะในส่วนของ ovary เนาะหรือรังไข่นะคะ ก็เทียบได้กับ testis ในเพศชาย เพราะว่าทำหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนเหมือนกัน เป็นต่อมไร้ท่อเหมือนกันนะคะ สร้างฮอร์โมนเนาะ อันนี้นะคะ แล้วก็ เหมือนอันนี้น่าจะถาม ว่า อวัยวะใดที่ ทำหน้าที่ในการแบบสร้างน้ำนมเนาะ จำไม่ได้นะว่าถามอะไรนะแต่เหมือนเป็น mammary gland ก็คือต่อมน้ำนมนั่นเองนะคะ ก็จะ เขาเรียกว่ามันจะ active มันจะทำงานต่อเมื่อ ช่วงตั้งครรภ์ช่วงหลังคลอดนะคะ แต่ว่าถ้าเกิด เป็นช่วงที่แบบไม่ได้มีการตั้งครรภ์ไม่อะไรก็จะเป็นแบบ inactive ก็คือไม่ทำงานนะคะต่อมนี้เนาะเราก็จะถามส่วนเนาะว่าแบบ เป็นตำแหน่งที่แบบคล้ำขึ้นเนาะส่วนใดของแบบเต้านมที่แบบ มันคล้ำขึ้นตอนที่แบบ ตั้งครรภ์นะคะ ก็คือ areola นะคะ ประจำเดือนไม่แน่ใจไม่น่าออกอ่ะทีนี้มาในส่วนของต่อมไร้ท่อนะคะ น่าจะสุดท้ายละต่อมไร้ท่อนะคะระบบสุดท้าย ต่อมไร้ท่อที่จะถาม ก็คือจะถามหน้าที่ กับถามความผิดปกติเนาะที่มักจะเกิดนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างก็จะมีอันนี้มาบ่อยเลย growth hormone นะคะ growth hormone ที่จะถามก็คือ growth แปลว่าเจริญเติบโตเนาะฉะนั้นถ้ามันมากจำง่ายๆเลยถ้ามันมากก็คือโตมาก ถ้ามันน้อยก็คือโตน้อยก็คือเตี้ยก็คือแคระนะคะน้อยก็จะเป็นคนแคระ เนาะแต่จะไม่ค่อยออกจะมาถามอีกเวลามากนะคะเพราะว่ามากเนี่ยมันแบ่งได้เป็นเด็กกับผู้ใหญ่อีกนะคะ ว่า growth hormone ในวัยผู้ใหญ่จะ เขาเรียกว่ามันจะไม่ได้ไปช่วยในการเจริญเติบโตแล้วเนาะแต่มันจะไปช่วยเกี่ยวกับการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะแต่ว่าถ้ามันยังหลั่งออกมามากก็เลยทำให้ กล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกมันโตเนาะแต่จะไม่ได้โตในแนวยาวจะโตในแนวออกทางด้านข้างก็คือทำให้มันหนาขึ้น นะคะก็คือในวัยผู้ใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของความผิดปกติที่เราเรียกว่า acromegaly นะคะ กระดูกหนาลิ้นใหญ่หน้าใหญ่นะคะมือใหญ่เท้าใหญ่ลิ้นคับปากต่างๆพวกนี้นะคะอันนี้เหมือนเขาจะถามว่า ถ้าแบบ คนไข้มาแบบมีลักษณะหน้าใหญ่ตัวใหญ่ลิ้นคับปากมือฝ่ามือใหญ่อะไรต่างๆพวกนี้เนาะมีความผิดปกติของฮอร์โมนชนิดใดนะก็คือเป็นในส่วนของ growth hormone นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในส่วนของวัยเด็กเนาะที่แบบ สัดส่วนสูงกว่าคนปกติทั่วๆไปเนาะก็คือเป็น gigantism นะคะก็คือสูงแบบ เหมือนคนยักษ์เหมือนตลกแบบยกเยกเนาะถ้ารู้จักนะก็คือจะสูงมากๆนะคะ แล้วก็มีในส่วนของโปรแลคตินเนาะที่ออกเนาะอันนี้ melanocyte ก็ทำหน้าที่ในการสร้างเม็ดสีผิวนะคะ โปรแลคตินอันนี้จะกระตุ้นการสร้างน้ำนมนะคะกระตุ้นการสร้างนะคะตัวน้ำนมมันจะมี2ตัวเนาะโปรแลคตินกับออกซิโตซินนะคะโปรแลคตินกระตุ้นการสร้างถ้าออกซิโตซินกระตุ้นการหลั่งเนาะก็คือให้มันไหลแต่สร้างมาแล้วก็คือเป็นโปรแลคตินสร้างแล้วแต่ไม่ได้เกี่ยวกับการไหลนะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของโปรแลคติน ที่จะออกที่เจอ นะคะมีในส่วนของ follicle stimulating hormone นะคะตัวนี้ถ้าในผู้หญิงก็กระตุ้นการตกไข่นะคะ แต่ว่าถ้าในผู้ชายนะเหมือนปีถามว่าฮอร์โมนใดสร้างอสุจิในเพศชายนะคะก็คือ ถ้าถามถ้ามีเทสโทสเตอโรนเนาะใน testis ก็ตอบตัวนั้นนะคะแต่ว่าถ้าไม่มีก็คือเป็นในส่วนตัวนี้ที่มาช่วยอีกตัวหนึ่งก็คือ follicle stimulating hormone นะคะ มีในส่วนของ ACTH นะคะ adrenocorticotropic hormone เนาะอันนี้ก็กระตุ้นการทำงานของต่อมหมวกไตอีกทีหนึ่งเนาะเกี่ยวกับสมดุลเกลือแร่เกี่ยวกับ ตัวสมดุลน้ำนะคะ มี ADH นะคะ Antidiuretic Hormone เนาะอันนี้ถาม การขาดเนาะภาวะเบาจืดนะคะแล้วก็มีถาม เรื่องหน้าที่แล้วก็ควบคุมสมดุลน้ำนะคะแล้วก็ทำงานควบคู่ กับในส่วนของไตเนาะกับไตกับต่อมหมวกไตนะคะ ไตเนาะ แล้วก็ออกซิโตซินที่ออกบ่อยเนาะก็คือกระตุ้นการ หลั่งน้ำนมนะคะ เมื่อกี้โปรเลคตินกระตุ้นการสร้างนะอันนี้กระตุ้นการให้น้ำนมมันไหลนะคะแล้วก็ทำให้มดลูกบีบตัวนะคะฉะนั้นก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น ฮอร์โมน อีกอันนึงก็คือเป็น love hormone นะคะ เกี่ยวกับความรักความผูกพัน เวลาที่แบบ แม่ ให้นมลูกแล้วจ้องหน้ากันน้ำนมไหลอะไรต่างๆก็เกิดความรักความผูกพันแล้วก็ช่วยเกี่ยวกับการทำคุมกำเนิด นะคะ คุมกำเนิด ชั่วคราวนะคะ แต่มันไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าไม่ได้ 100% เนาะมันคุมกำเนิดชั่วคราวก็คือเพราะว่ามันทำให้มดลูกบีบตัวนะคะทำให้การฝังตัวของไข่ที่ได้รับการปฏิสนธิเนี่ยแบบก็อาจจะหลุดได้ง่ายเนาะกว่าปกตินะคะอันนี้ถ้าเกิดก็คือ แม่ที่ให้นมลูกอยู่เนาะก็โอกาสที่จะตั้งท้อง ก็ค่อนข้างน้อยนะคะแต่ก็คือสามารถตั้งท้องได้เนาะแต่ว่าแบบมันก็โอกาสหลุดค่อนข้างสูงนะคะเขาก็เลยแบบเป็นการคุมกำเนิดชั่วคราวได้ นะคะอันนี้เนาะเพราะมันให้มดลูกบีบตัวด้วย มีเมลาโทนินนะคะเมลาโทนินคนละอันกับเมลานินเนาะเมลานินอันนั้นเม็ดสีผิวนะคะถ้าเมลาโทนินอันนี้เกี่ยวกับ การนอนหลับนะคะช่วยในการนอนหลับเนาะ ช่วยให้เขาเรียกเป็นนาฬิกาชีวภาพเนาะทำให้รู้กลางวันกลางคืนนะคะตอนเห็นแสงตื่นเนาะความมืดก็จะทำให้รู้สึกง่วงนอนต่างๆนะคะอันนี้มีออกปีหนึ่งเนาะ มีไทรอยด์นะคะถามเรื่อง ไทรอยด์ก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับระบบเผาผลาญของร่างกายนะคะกระตุ้นการเจริญเติบโตของ ช่วยเกี่ยวกับโกรทฮอร์โมนเนาะการเจริญเติบโตของร่างกายร่วมกับระบบประสาทเนาะระบบประสาทสมองให้เจริญเติบโต นะคะแล้วก็ตัวที่ช่วยในการสังเคราะห์ฮอร์โมนตัวนี้ก็คือตัวไอโอดีนนะคะถ้าขาดตัวนี้ นะก็ร่างกายก็จะไม่สามารถสร้างตัวไทรอยด์ฮอร์โมนได้นะคะก็ทำให้เกิดภาวะคอพอกเนาะเหมือนน่าจะถามว่าสารอาหารใดเนาะที่แบบช่วยในการสร้างตัวฮอร์โมนตัวนี้นะคะก็คือไอโอดีนนั่นเอง มีพาราไทรอยด์นะคะออกพาราไทรอยด์จะอยู่ทางด้านหลังต่อมฮอร์โมนเนาะเป็นอันนี้ต่อมไทรอยด์นะคะส่วนพาราไทรอยด์จะเป็นสี่ต่อมเล็กๆนะคะอยู่หลัง ต่อมไทรอยด์นะคะอันนี้ก็จะถาม ความผิดปกติเนาะก็คือถ้ามีมากจะเกิดอะไรมันช่วยเพิ่มระดับแคลเซียมในเลือดถ้ามากแคลเซียมในเลือดก็ยิ่งสูงขึ้นนะคะถ้ายิ่งสูงก็ทำให้เกิด นิ่วในไตได้ทำให้เกิดภาวะกระดูกพรุนได้เพราะว่ามันไปสลาย แคลเซียมจากกระดูกมานะคะมันไปสลายแคลเซียมจากกระดูกมาเข้าสู่ในเลือดนะคะก็ทำให้เกิดภาวะกระดูกพรุนนะคะ ถ้าต่ำก็ทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อกระตุกก็คือร่างกายขาดแคลเซียม ส่วนตับอ่อนนะคะเมื่อกี้ในระบบทางเดินอาหารพูดไปแล้วเนาะก็คือ ถามเรื่องต่อมนั่นเองอวัยวะใดทำหน้าที่เป็นทั้งต่อมไม่มีท่อแล้วก็ต่อมไร้ท่อเนาะก็คือ สร้างฮอร์โมนแล้วก็สร้างน้ำย่อยด้วยนะคะแล้วก็จะถามในส่วนของฮอร์โมนของมันเนาะก็คือกลูคากอนก็ทำหน้าที่เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ กับอีกอันนึงตัวที่ออกบอกก็คืออินซูลินนะคะตัวนี้ มักจะถามว่า ตัว beta cell ในตับอ่อนสร้างฮอร์โมนใดเนาะถามตัวเซลล์ตัวนี้นะคะหรือว่าอินซูลินสร้างมาจากเซลล์ใดทำหน้าที่ใดนะคะแล้วก็